ไปเล่นน้ำ ฮะ ไปเล่นน้ำ อืม อืมนั่น <laughs> อุ้ย โห เล่นประเด็นด้วยกันไงโห โอ้ โอ้ นั่น มากล้าไปเล่นโรงเรียน
ไม่ได้อยู่ไหนปูน ไม่ได้อยู่ไหน ไม่ได้อยู่ไหน ไม่ได้อยู่ไหนถ้าปีนั้น
โอ้โอ้โอ้ไปไหน <laughs> เออตึกน้ำเอาให้หมดนั่น นั่น ก้นนะจะก้นนะ เปใหญ่ไม่มีไม่มีเปเล็กแต่
ไม่ได้อยู่นี่
เออ
ไม่ได้อยู่นี่
เปใหญ่อยู่นี่ น้ำใส่อีกหน่อยก่อน เทียบกับเตียวกับเทียบเทียบ ทำอะไรครับ ดีทำอะไรครับ ไปเล่นน้ำ ไปเล่น
มันเรียนกู
ฮะ
มันเรียนกู
ฮะ
มันเรียนกู
มันเปียกตูด
อะไรนะ
เปียก เปียกตูด ใช่ไหม ใช่ไหม อะไรอยู่บนหัว อะไรอยู่บนหัว
มันอยู่บนน้ำ
ฮะ
มันอยู่น้ำมันอยู่ในน้ำ
แมงอยู่ในน้ำ
ในน้ำ
ปลาอยู่ในน้ำ
ไปอยู่ไหนน้ำ
ปลาอยู่ในน้ำ เก็บมุกก่อน
ไปอยู่ในน้ำ
ปลาอยู่ในน้ำ
มังง
มงมง
มังงอยู่ในน้ำ
ดึงออกอะดึงออกอะ ดึงมงมงออก หัวเด้น เด้มงมงอยู่ที่หัวนี่
ฮะ อะไรอ่ะ
ยุบออกอะ
นี่
ยุบออกหัวหันกะมงมงอยู่ที่หัวนี่ เนี่ย โห ไปจะนั่นกะไปแบบ ไปไหนมา